บ้านหลังนี้ไม่เคยมีใครอยู่มานานหลายปี แต่ในคืนที่เขากลับมา มีบางอย่างเดินออกมาจากความมืด เหมือนกำลังรอเขามาตลอดชีวิต และสิ่งที่เขาเห็นในดวงตาคู่นั้นทำให้เขาอยากวิ่งหนี แต่ขากลับขยับไม่ได้เลยสักก้าว ฝนโปรยลงมาจากท้องฟ้าด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ เม็ดฝนกระทบหลังคาสังกะสีของบ้านเก่าทำให้เกิดเสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วลานดินหน้าบ้าน เขายืนอยู่กลางสายฝน เสื้อผ้าเปียกชุ่มจนแนบไปกับผิว ลมหายใจของเขาหนักและสั่น เหมือนกำลังฝืนบางอย่างในใจ บ้านหลังนี้คือบ้านที่เขาเคยจากไป และไม่คิดว่าจะได้กลับมายืนมองอีกครั้ง แต่คืนนี้ ฝน ความเงียบ และความรู้สึกบางอย่างทำให้เขาต้องเดินกลับมาที่นี่ กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมากับสายฝน กลิ่นนี้ทำให้เขานึกถึงความทรงจำเก่า ทั้งเสียงหัวเราะ ทั้งน้ำตา ทั้งคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ และไม่เคยทำได้ตามนั้น เขาเดินเข้าไปใกล้ประตูบ้าน ประตูไม้สีซีดเหมือนกำลังผุ แต่ทันทีที่เขายื่นมือไปแตะ ประตูกลับเปิดออกอย่างช้า เหมือนมันกำลังรอเขามานานเหลือเกิน ภายในบ้านมืดเงียบ มีเพียงแสงฟ้าแลบจากด้านนอก ที่ส่องให้เขาเห็นฝุ่นลอยอยู่กลางอากาศ ฝุ่นที่เต้นไปตามแรงลมที่ลอดเข้ามา เหมือนมีบางอย่างกำลังขยับตัวอยู่ในความมืด กลิ่นหนึ่งลอยออกมาจากในบ้าน กลิ่นที่เขาจำได้ดี กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเธอ ผู้หญิงที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ และเคยรอเขาทุกวัน จนถึงวันที่เธอไม่ได้รออีกต่อไป หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนกำลังจะหลุดออกจากกอก เพราะเขารู้ดีว่าไม่ควรได้กลิ่นนี้อีก ไม่ควรได้ยินเสียงนี้อีก ไม่ควรมีสิ่งใดที่เกี่ยวกับเธอหลงเหลืออยู่ในบ้านหลังนี้ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งกลับตอกย้ำว่าเธอยังอยู่ หรือบางอย่างที่เกี่ยวกับเธอยังคงอยู่ เขาก้าวเท้าเข้าไปในบ้าน พื้นไม้ส่งเสียงลั่นดังแหลม เหมือนกำลังประกาศว่าเขากลับมา หรือเหมือนกำลังเตือนให้เขาออกไป รูปถ่ายบนผนังยังแขวนอยู่ครบ แต่รูปหนึ่งเอียงอย่างผิดปกติ เป็นรูปของเธอ รอยยิ้มของเธอในรูปทำให้เขารู้สึกเจ็บลึกในอก เพราะนั่นคือวันที่เธอบอกว่าเธอจะรอเขา ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม มือเขาเอื้อมไปแตะกรอบรูป และในทันทีที่นิ้วของเขาแตะกรอบรูป เขารู้สึกได้ถึงความอุ่น เหมือนมีคนเพิ่งจับกรอบรูปนั้นก่อนเขาเพียงครู่เดียว เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ลมหายใจติดขัด และในจังหวะนั้นเอง เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นจากห้องด้านใน เป็นเสียงที่ค่อยๆเข้าใกล้ ช้า หนัก และลากไปบนพื้นไม้ เขายืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนเขาแทบไม่ได้ยินเสียงฝนอีกต่อไป เสียงฝีเท้านั้นหยุดอยู่หลังประตูห้องนอน ประตูที่ถูกปิดสนิทมาเป็นเวลานาน ก่อนที่มันจะค่อยๆ เปิดออกเองอย่างช้า ภายในห้องมืดจนมองไม่เห็นอะไร แต่เขารู้ว่าในนั้นมีบางอย่าง บางอย่างที่รอเขามาตลอด บางอย่างที่ไม่ควรยังอยู่ที่นี่ และในความมืดนั้น เงาหนึ่งกำลังลุกขึ้นจากขอบเตียง อย่างช้า มั่นคง และตรงมาหาเขา เงาที่ลุกจากขอบเตียงขยับช้าเหมือนกำลังระวังทุกการเคลื่อนไหว ร่างนั้นสูงกว่าที่เขาจำได้ ผอมจนเห็นกระดูกข้อมือ แต่ท่วงท่าขององค์การลุกขึ้นกลับเต็มไปด้วยความมั่นคง เหมือนพร้อมจะเดินมาหาเขาตลอดเวลา เขายืนไม่กล้าขยับ ความมืดรอบตัวเหมือนกำลังบีบตัวเข้ามา ลอมาหายใจของเขาหนัก และเสียงหัวใจเต้นดังจนเหมือนจะดังไปทั่วทั้งบ้าน แสงฟ้าแลบสาดเข้ามาจากหน้าต่าง ทำให้เขาเห็นเงานั้นชัดเจนขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ร่างนั้นมีเส้นผมยาวรุงรัง เสื้อผ้าชื้นเหมือนเปียกฝน และที่น่ากลัวที่สุด ใบหน้าของเธอไม่มีแสงสะท้อนใดตอบกลับมา เขารู้ทันทีว่าเงานั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากเห็น ไม่ใช่เธอที่เขาเคยรู้จัก ไม่ใช่ผู้หญิงที่เคยยิ้มให้เขา ไม่ใช่คนที่เคยรอเขาอย่างมีความหวัง เสียงฝีเท้าของร่างนั้นเริ่มก้าวเข้ามา จากในห้องนอนสู่ทางเดินแคบๆ พื้นไม้สั่นตามจังหวะเท้า เสียงไม้เก่าดังกรอบแกรบเหมือนกำลังจะหักทุกครั้งที่เธอเหยียบ เขาถอยหลังหนึ่งก้าว แต่บ้านกลับให้ความรู้สึกเหมือนกำลังบังคับเขาให้ยืนอยู่ที่เดิม ประตูหลังบ้านปิดสนิท หน้าต่างทุกบานถูกลมฝนตีจนค้าง เสียงลมพัดวนอยู่ในบ้านเหมือนเสียงคนกระซิบ เสียงที่ทำให้หัวใจเขายิ่งเต้นเร็วกว่าที่เคย เงานั้นยืนอยู่เพียงไม่กี่ก้าวจากเขา กลิ่นน้ำฝนผสมกลิ่นดินชื้นติดอยู่บนร่าง เป็นกลิ่นเดียวกับวันที่เธอจากไป เป็นกลิ่นเดียวกับวันที่เขาไม่ได้กลับมาหาเธอ เขาเริ่มพูดเสียงแผ่ว ทั้งที่ไม่รู้ว่าเธอจะได้ยินหรือไม่ ฉันกลับมาแล้ว เสียงของเขาสั่นจนแทบฟังไม่ออกกว่าเป็นเสียงมนุษย์ เงานั้นหยุดนิ่ง เหมือนกำลังฟังคำพูดของเขา เหมือนกำลังพิจารณาว่าเขาควรถูกยอมรับ หรือควรถูกลงโทษ ไฟจากฟ้าผ่าครั้งหนึ่งสาดเข้ามาอีกครั้ง ทำให้เขาเห็นมือของเธอชัดเจน มือที่ผอมจนแทบเป็นกระดูก นิ้วเรียวยาวห้อยลงเหมือนไม่มีแรง ผิวซีดขาวจนแทบโปร่งแสง แต่สิ่งที่ทำให้เขาเย็นวาบไปทั้งตัว คือเล็บของเธอที่ยาวผิดปกติ ยาวจนโค้งเหมือนเล็บที่ไม่ได้ถูกตัดมาเป็นปี และปลายเล็บนั้นมีรอยคล้ำเหมือนดินหรือคราบบางอย่างที่เขาไม่กล้าคิดต่อ ร่างนั้นค่อยๆยกมือขึ้น ช้า มั่นคง และชี้ตรงมาที่เขา เหมือนต้องการให้เขาเข้าไปใกล้ เขาสั่นไปทั้งตัว แต่ขากลับไม่ขยับตามใจ เหมือนบ้านหลังนี้มีแรงบางอย่างดึงเขาไว้ รั้งเขาให้ยืนอยู่ตรงนั้นต่อไป ในขณะที่เขาพยายามถอย พื้นไม้ด้านหลังกลับยุบตัวลงเล็กน้อย เหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังเขา ทั้งที่เขาแน่ใจว่าไม่มีใคร เขาหันขวับไปมอง แต่มีเพียงความมืด ความมืดที่นิ่งสนิท เหมือนกำลังซ่อนบางอย่างอยู่ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้พื้นบ้าน เป็นเสียงเหมือนเล็บยาวๆขูดไม้ช้าๆ ทีละเส้น ทีละรอย เสียงที่ทำให้ผิวหนังเขาขนลุกไปทั้งตัว เขาหันกลับมามองร่างที่อยู่ตรงหน้า ร่างนั้นขยับมาใกล้กว่าเดิม ตอนนี้อยู่ห่างเพียงเอื้อมมือ สายฝนข้างนอกยิ่งตกหนัก เสียงลมกระแทกบ้านดังราวกับจะพังลงมา เขาเริ่มได้กลิ่นใหม่ กลิ่นที่ไม่ควรมีในบ้านที่ถูกทิ้งไว้หลายปี กลิ่นเหมือนดอกไม้ที่วางไว้บนหลุมศพ กลิ่นที่เขาเคยได้กลิ่นในคืนฝนตกคืนสุดท้ายที่เธอจากไป ร่างนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้หน้าของเขา ช้า จนเขาได้ยินเสียงหายใจที่เย็นเยือกเหมือนนมาหายใจของคนที่ไม่มีมาหายใจจริง เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เสียงที่ทำให้เขารู้ว่าเขาไม่ควรกลับมาที่นี่ ในวินาทีที่ร่างนั้นเอียงหน้าเข้ามาชิดใบหน้าเขา เขาเห็นบางอย่างในดวงตาของเธอ ดวงตาที่ว่างเปล่า ลึก และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เขาเป็นคนสร้างขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน คือภาพสะท้อนเล็กๆในดวงตานั้น ภาพสะท้อนที่ไม่ใช่ตัวเขา แต่เป็นประตูด้านหลังห้อง ที่ค่อยๆเปิดออก แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เหมือนมีคนอีกคนหนึ่ง หรือบางอย่างกำลังเดินออกมาจากความมืดด้านหลังเขา ประตูด้านหลังที่เปิดออกเองอย่างเงียบงัน สร้างความเย็นวาบไหลผ่านสันหลังเขาจนแทบยืนนิ่งไม่ได้ เสียงสายฝนด้านนอกยังคงดังต่อเนื่อง แต่ในบ้านกลับเงียบจนผิดปกติ เงียบจนเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน ร่างของเธอที่ยืนอยู่ตรงหน้า ยังคงมองเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า แต่ลึกในความว่างเปล่านั้น มีบางอย่างที่กำลังเรียกหาเขา บางอย่างที่ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความแค้น แต่เป็นความเจ็บปวดที่เธอไม่เคยพูด เสียงฝีเท้าช้าๆ ดังขึ้นจากประตูด้านหลัง เป็นเสียงที่หนัก เป็นจังหวะ และเต็มไปด้วยความตั้งใจ เหมือนเจ้าของฝีเท้ารู้ว่าเขากำลังหวาดกลัว แต่ยังคงเดินเข้ามาใกล้ เขาหันกลับไปอย่างช้า หวังว่าจะไม่เจออะไร แต่สิ่งที่เห็นทำให้เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ ร่างที่เดินออกมาจากความมืด เป็นร่างของเธอคนเดิม ผู้หญิงที่ยิ้มสดใสในรูปถ่ายบนผนัง ใบหน้าที่เขาคิดถึงมาตลอด ใบหน้าที่หายไปในวันที่ฝนตกหนักวันนั้น เธอยืนอยู่ตรงนั้น นิ่ง สงบ แต่ไม่ใช่แบบที่ทำให้เขาสบายใจ เป็นความสงบที่ลึกจนเหมือนไม่ใช่ชีวิต ร่างแรกที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาค่อยๆหันไปมองร่างที่เพิ่งเดินออกมา และในจังหวะนั้น เขารู้แล้วว่าเธอไม่ใช่คนเดียว ความเจ็บปวดของเธอ ความเหงาของเธอ และความเงียบงันของบ้าน ได้แยกร่างความรู้สึกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือความอ่อนโยน ส่วนหนึ่งคือความเจ็บปวดที่เธอเก็บไว้ในคืนสุดท้าย ทั้งสองร่างค่อยๆเดินเข้ามาหาเขา ราวกับต้องการให้เขาเข้าใจ ว่าเขาไม่ได้เพียงทิ้งบ้านหลังนี้ แต่เขาได้ทิ้งหัวใจของเธอไว้โดยไม่ตั้งใจ เขาหลับตาลง ปล่อยให้ความกลัวหายไปทีละน้อย เพราะเขารู้ว่าถึงเวลาที่เขาต้องยอมรับ ไม่ใช่เพื่อเธอ แต่เพื่อสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าเผชิญ มือหนึ่งแตะไหล่เขาจากด้านซ้าย มืออีกข้างแตะแขนเขาจากด้านขวา สัมผัสนั้นเย็น แต่ไม่ได้ก้าวร้าว มันเต็มไปด้วยความเศร้าเงียบงัน เหมือนต้องการบอกลา เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทั้งสองร่างค่อยๆถอยหลัง ช้า นิ่ง และจางลงไปในความมืด เหมือนหมอกที่ค่อยๆหายไปตามแสงของเช้าตรู่ เสียงสายฝนเริ่มเบาลง กลิ่นดินชื้นค่อยๆจางหาย และภายในบ้านไม่เหลืออะไรนอกจากความเงียบสงบ เขามองไปรอบบ้านเป็นครั้งสุดท้าย ความกลัวที่เคยเกาะกินหัวใจ กลายเป็นความรู้สึกอ่อนหวานที่ปนเศร้า เขาก้าวออกจากบ้าน ปิดประตูเบาๆ เหมือนเป็นการอำลาให้กับคนที่เคยรอเขา และรอจนไร้ลมหายใจ ฝนหยุดตก ลมอ่อนๆพัดผ่าน เหมือนบ้านหลังนี้ได้ปล่อยเธอไปแล้ว และปล่อยเขาไปพร้อมกัน